บอสครับเป้าหมายปีหน้าเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบล้าน โอ้โห พวกเราต้องทำอะไรบ้างครับ <laughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับกลับไปเตรียมการก่อน กลับไปเตรียมการก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนี่ยมันต้องมาแตก detail ให้เยอะมากนะอะไรล่ะสินค้าตัวไหนล่ะการบริการแบบไหนล่ะจริงไหม เรารู้สินค้าหมดทุกตัวหรือยัง ตอบคำถามได้ทุกตัวไหม คำถามตอบเหมือนกันไหม ไม่ได้นี่แหละต้องเขียนเป็น ต้องเขียนเป็น work in หรือต้องเขียนเป็นคำถามนำมาก่อนนะ ถ้าลูกค้าถามอย่างนี้จะตอบยังไงได้ทำกันหรือยังครับ ทำแล้วใช่ไหมครับท่องกันยัง ตอบเหมือนกันหรือยัง อืมนี่ไงนี่ไงนี่คือคำว่าองค์กรนะต้องเป็นเสียงเดียวกันนะเสียงกึกก้องในหูของเราเนี่ยมันต้องเป็นเสียงเดียวกันต้องตั้งรับให้ได้กับทุกคำถามที่มาที่จะเข้ามากับทุกปัญหาที่เข้ามาให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน เขียน action plan ออกมาแต่ละแผนกต้องทำอะไรบ้างในปีนี้แต่ละแผนกต้องทำอะไรบ้างในเดือนนี้ในเดือนหน้าสามเดือนข้างหน้าหกเดือนข้างหน้าเอ่อสิบสองเดือนข้างหน้าต้องทำอะไรบ้างต้องเขียนเป็น action plan ออกมาแล้วเดินตามแผนให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านต้องถอนต้องถอนออกมาเป็นเดือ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 นหนึ่งเฉลี่ยเดือนเท่าไหร่ เข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจยัง ต้องฟัดให้ได้ต้องฟัดให้ได้ นะครับ